ตุลาคมนี้ค่ะ ทางกรรมาธิการของสภาก็จะมีการสรุปถึงเรื่องของญัตติที่1ที่2ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลหรือเปล่า เราได้ติดตามตรงนี้อะไรยังไงบ้างคะพี่ หรือว่าคาดหวังกับกระบวนการตรงนี้ยังไงต่อไปอะคะ
ก็อย่างที่ยังคงความคิดเดิมจากปลายกันยายน ว่าเป็นการเตะถ่วง ในหลาย ๆ มิติ เพราะว่าในการที่เลื่อนตั้งกรรมาธิการในวันนั้นมาเป็นการประชุมสมัยครั้งต่อไป แล้วไปถ้าเกิดมีการโหวตคว่ำกันในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ญัตติต่างๆ ที่ต้องการที่จะร่วมพิจารณารวมถึงร่างของไอลอว์ที่มีประชาชนแสนกว่าคนลงชื่อมาด้วยเนี่ยไม่สามารถที่จะมีการพิจารณาในการสมัยประชุมได้ครั้งหน้า แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่า ถ้าเราไปเช็คข้อบังคับของรัฐสภาดีๆข้อที่ 41 มีเขียนไว้ว่าถ้าเป็นดุลพินิจของท่านประธานสภา ถ้าเห็นว่ามีความจำเป็น ก็สามารถแปลข้อบังคับนั้นหมายความได้ว่าถึงแม้ว่าจะถูกโหวตคว่ำไปเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอาร่างของไอลอว์ขึ้นมา
อืม
พิจารณาได้อีกรอบสำหรับ1เดือนที่เป็นการเตะถ่วงตรงนี้ก็ยังมีความหวังที่จะสามารถ พูดกันเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญใน สมัยประชุมหน้าได้อยู่ถ้าท่านประธานสภาเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็น
อือฮึ
ตรงนี้เองมันจะทำที่อยู่นอกสภาด้วยอะ
ครับก็ถึงรู้สึกว่า เราต้อง รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวกับความต้องการของประชาชนบ้าง รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวถึงความทุกข์ร้อนถึงปัญหาการเมืองปัญหาวิกฤตความมั่นใจของประชาชนปัญหาของเศรษฐกิจ ถ้าต้องการที่จะผ่อนอุณหภูมิทางการเมืองอย่างน้อยก็น่าจะมีการโหวตแล้วก็อย่างน้อยบอกว่าทิศทางของประเทศกฎหมายสูงสุดของประเทศจะเป็นยังไงการเตะถ่วงไม่น่าจะเป็น ผลดีอย่างที่ท่านนักข่าวได้ ชี้แจงมาแล้วว่ามีการประท้วงเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิถ้าสภาไม่สามารถเป็นหลัก ในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ก็เหมือนกับว่าผลักประชาชนออกไปจากสภาลงไปที่ถนนซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ต้องการเราต้องการที่จะให้สภาเป็นหลักสำคัญในการที่จะแก้วิกฤตเราต้องการที่จะให้การแก้รัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดเป็นการหาฉันทามติร่วมกันผ่านสสรที่มาจากประชาชนจริงๆนั่นคือสิ่งที่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็สสทุกคนพยายามที่จะทำเพื่อที่จะให้ประเทศไทยสามารถเปลี่ยนผ่านได้อย่างสงบแล้วก็ไม่ให้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็ยังต้องฝาก เรียกร้องไปยังภาครัฐไปยังตำรวจที่จะ มีการชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาที่จะถึงนี้ว่ายังขอให้เป็นตำรวจของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วก็เป็นสิทธิ์ของตามรัฐธรรมนูญที่เขาจะมาชุมนุมกันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะ คุ้มครอง
อือฮึ
สิทธินี้แล้วก็ไม่ใช่เป็นหน้าที่ที่จะมาคุกคามกัน
ค่ะพี่ทิมคะที่ก็มีข้อห่วงกังวลจากทางนายกรัฐมนตรีหรือหลายฝ่ายว่าวันนั้นนะคะก็จะมีขบวนเสด็จผ่านตรงนั้นด้วยค่ะแล้วเราจะไปร่วมชุมนุมหรือว่าห่วงกังวลตรงนี้ด้วยไหมคะ
ตัวผมเองก็คงจะไปร่วมชุมนุมเหมือนเดิมนะครับ
อืม
คิดว่าภาครัฐแล้วก็ทางตำรวจก็คงจะ มีความสามารถในการที่จะบริหารจัดการให้สถานการณ์เรียบร้อยไปด้วยดีก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังขอฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่รัฐในการจัดการให้มีการชุมนุมอย่าง
อืม
สันติสุขอย่างที่เป็นให้เป็น peaceful demonstration
อืม
มีประเด็นในเรื่องเองครับใช้ I/O หลาย user เลยตรงนี้เองเนี่ยมันสะท้อนถึง การคุกคามการอะไร
อันนี้ก็ทำให้ผมสงสัยถึงจุดยืนของกองทัพแล้วก็รัฐบาลเพราะว่าตอนที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณถึงผมจะไม่ได้เป็นกรรมาธิการเองแต่ก็เป็นสสแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคก็มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะเข้าไปฟังตอนที่กองทัพบกมาชี้แจงผมก็อยู่ในห้องนั้นด้วยก็บอกว่าไม่มีงบตรงนี้เป็นอาจจะเป็นลูกน้องไปทำเองแล้วก็เป็นงบค่าอาหารเป็นงบค่าข่าวสารท่านคิดว่าจะต้องมีการลงโทษแล้วก็จะไม่มีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Twitter ก็ออกมาเองว่าประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่ง ในการใช้ Account ปลอมเพื่อที่จะมาสร้างความแตกแยกให้เกิด ความเกลียดชังใน ประเทศของเราในพื้นที่โซเชียลมีเดียของเราซึ่งจะเห็นได้ชัดตอนที่มีเรื่องเกี่ยวกับโคราชมีเกี่ยวกับการประท้วง เป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญของบ้านเมืองเท่านั้นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะเสนอข้อเท็จจริงให้กันและกันไม่ใช่มาปลุกปั่นยุยงให้เกิดความแตกแยกซึ่งจริงๆแล้วคนที่น่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดคือคนที่จุดประกายก็คือสสวิโรจน์สงสัยจะหนีไปกินข้าวต้มเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่สังเกตเรื่องนี้ได้มากที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ เป็นผู้เสียหายโดน account Twitter พวกนี้โจมตีมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศซึ่งจริงๆเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าเราเห็นว่าประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งแล้วท่านไปดูอันดับ2อันดับ3อันดับ4อันดับ5เนี่ยอย่างคิวบาก็ดีอย่างโกเตมาลาก็ดีเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นที่ที่มีพื้นที่ที่เป็นประชาธิปไตยอย่างประเทศไทยไปอยู่ใน list แบบนั้นเราควรที่จะเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องอย่างอื่น ในเรื่องการส่งออกการเกษตรในการที่ฟื้นตัวจากโควิดทางด้านเศรษฐกิจได้เร็ว อะไรอย่างนั้นนะเราควรที่จะชื่นชมอย่างนี้เราไม่ควรที่จะชื่นชมว่าเราเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำอันดับหนึ่งหรือมีการปลุกปั่นยุยงอันดับหนึ่งมันไม่ใช่เป็นที่ที่คนรุ่นใหม่น่าจะภูมิใจของประเทศมาก
แบบนี้คุณต้องเรียกร้องให้กองทัพเนี่ยออกมาชี้แจง ความเคลือบแคลง
ผมสงสัยในจุดยืนครับผมก็อยากจะฟังว่าตกลงคือเป็นยังไงเพราะว่าตอนนั้นผบ.ทบ.ในสมัยนั้นท่านบอกมาว่าท่านไม่มีนโยบายทางเรื่องนี้ถ้าเป็นข้าราชการท่านชั้นผู้น้อยทำก็ทำด้วยงบประมาณที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางนี้โดยตรงอันนี้คือผมฟังอยู่ในห้องจากปากท่านว่าไม่มีเรื่องอย่างนี้แต่คราวนี้คนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มชี้แจงมาอย่างนี้จริงๆก็ทำให้เกิดความสงสัย ซึ่งผมก็คงจะไม่ไปอนุมานเอาเองก็ยังอยากฟังจากทางกองทัพหรือทางอดีตผบ.ที่เป็นคน ดูแลอยู่ในบังคับบัญชาในสมัยนั้นว่าชี้แจงว่าสิ่งที่ Twitter เปิดเผยออกมาสิ่งที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเปิดเผยออกมาจริงหรือจริงเท็จหรือไม่อย่างไรก็อยากจะฟังจาก คนที่มีอำนาจสูงสุดในการแก้ไขปัญหาตรงนี้